สวัสดีครับ こんにちはดูให้รู้ไปดูให้รู้กับผมฟูจิซากิจากประเทศญี่ปุ่นครับ นี่ไม่ใช่รายการท่องเที่ยวเพราะคุณจะได้รู้ได้เห็นเรื่องราวแบบญี่ปุ่นแท้ๆมากกว่าการไปเที่ยว แล้วคุณจะได้เรียนดีๆจากที่นี่อีกเยอะเลยครับ วันนี้ผมจะลองกลับไปเป็นเด็กนักเรียนญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง ดูซิว่าเด็กๆจะเรียนเล่นหรือทำอะไรให้เป็นระเบียบขนาดไหนตามมาดูให้รู้กันเลยครับ
วันนี้เสนอตอนโรงเรียนญี่ปุ่น
ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือประตูทางเข้าโรงเรียนนะครับ และทุกๆเช้าจะมีนักเรียนรวมตัวกันที่จุดต่างๆก่อนเข้าเรียนพร้อมๆกันครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีซิลเวอร์ซังมาคอยดูแลความปลอดภัยในการเดินทางทั้งขาไปและขากลับซิลเวอร์ซังคืออะไรไปดูกันครับ
โรงเรียนในญี่ปุ่นเด็กๆมักจะเดินมาโรงเรียนด้วยตนเองเป็นส่วนใหญ่เพราะที่นี่จะฝึกให้เด็กๆได้รู้จักการช่วยเหลือตัวเองตั้งแต่ยังเล็กๆและทางโรงเรียนจะมีจุดนัดพบให้เด็กๆนักเรียนได้มารวมตัวกันบริเวณใกล้ๆโรงเรียนเมื่อครบจำนวนก็จะเดินทางไปโรงเรียนพร้อมๆกัน ส่วนเรื่องความปลอดภัยนั้นไม่ต้องกังวลครับเพราะกฎหมายการขับรถจะลงโทษแรงมากสำหรับผู้ขับขี่ที่ไม่หยุดรถให้คนเดิน การเดินถนนในญี่ปุ่นค่อนข้างปลอดภัยเพราะคนญี่ปุ่นนั้นรักษากฎระเบียบในทุกเรื่องอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยนั้นสำคัญมากเลยทีเดียวส่วนซิลเวอร์ซังที่คุณฟูจิพูดทิ้งปริศนาไว้ก็คือผู้สูงอายุในชุมชนที่เกษียณแล้วจะมาคอยให้ความดูแลรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกในการเดินข้ามถนนไปโรงเรียนด้วยความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งทั้งขาไปและขากลับ เป็นภาพความอบอุ่นที่น่าประทับใจมากครับเรียกได้ว่าไม่ปล่อยเวลาให้ไม่มีประโยชน์แต่สร้างประโยชน์กับเวลาที่เหลือได้อย่างมีคุณค่าและน่านับถือ และที่เห็นหมวกสีเหลืองๆที่เด็กๆใส่กันเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องใส่และทำไมต้องเป็นสีเหลือง คำตอบคือนักเรียนที่ใส่หมวกเหลืองคือนักเรียนชั้นประถมตั้งแต่ปีที่1ถึงปีที่6เหมือนกันทั่วประเทศเฉพาะโรงเรียนรัฐบาลและเป็นที่รู้กันของประชาชนญี่ปุ่นทุกคนว่าเด็กเหล่านี้จะเริ่มเดินไปโรงเรียนเองเป็นปีแรกการใช้หมวกเหลืองเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้บุคคลในประเทศได้คอยดูแลให้ความช่วยเหลือเด็กๆเหล่านี้เมื่อพบเห็นอีกทั้งยังช่วยให้เกิดความปลอดภัยบนท้องถนนเพราะสีเหลืองจะช่วยให้เด่นชัดบนท้องถนนเป็นสีที่ผ่านการทดสอบและเลือกสรรแล้วว่าเห็นเด่นชัดที่สุด เด็กๆเหล่านี้ก็จะเปรียบเสมือนลูกเจี๊ยบที่มีสีเหลืองทั้งตัวง่ายต่อการมองเห็นสำหรับคนใช้รถบนถนนอีกทั้งยังช่วยให้คุณครูเห็นนักเรียนได้อย่างเด่นชัดง่ายต่อการนับจำนวนสะดวกต่อการติดตามเมื่อพลัดหลงเวลาไปเที่ยวหรือทำกิจกรรมนอกสถานที่
ที่โรงเรียนญี่ปุ่นทุกที่เลยครับเขาจะมีการให้นักเรียนเปลี่ยนรองเท้า เขาเปลี่ยนเพื่ออะไรมีข้อดีอะไรครับไปดูกันครับ
ทุกๆวันก่อนเริ่มเรียนเด็กจะมีกิจกรรมทำเยอะแยะเลยแหละครับเริ่มต้นในการเปลี่ยนรองเท้าและเก็บให้เป็นระเบียบเด็กๆจะมีรองเท้าเปลี่ยนเพื่อความสะอาดในห้องเรียนอาจจะคล้ายๆโรงเรียนไทยที่บางโรงเรียนต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องเรียนแต่ที่นี่ต้องทำทุกห้องต้องทำทุกโรงเรียนเป็นระเบียบมาตรฐาน แต่มากกว่าความสะอาดการเปลี่ยนรองเท้าให้เหมือนกันนั้นอีกเหตุผลสำคัญก็คือไม่ต้องการให้เด็กได้ดูแตกต่างแยกความรวยความจนใครใส่รองเท้าแพงรองเท้าถูกคงไม่ได้เห็นเพราะทุกคนจะต้องเก็บรองเท้าเข้าช่องที่เตรียมไว้ให้เรียกได้ว่าทุกคนเท่าเทียมกันเมื่ออยู่ที่โรงเรียน เห็นไหมล่ะครับว่าญี่ปุ่นนั้นเขาคิดละเอียดทุกอย่างจริงๆเลยล่ะครับ หลังอาหารก็จะต้องเก็บภาชนะให้เรียบร้อยแม้แต่กล่องนมก็จะพับแล้วแยกไว้เพราะสามารถนำไปรีไซเคิลได้รู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมญี่ปุ่นถึงได้มีระเบียบทุกเรื่องก็เขาสร้างกันมาตั้งแต่เล็กอย่างนี้เลยแหละครับ รับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็จะต้องทำความสะอาดห้องตามที่ได้รับมอบหมายทุกวันเป็นกฎระเบียบบังคับช่วยกันคนละไม้คนละมือน่ารักจริงๆครับทั้งขัดทั้งถูเก็บกวาดแยกขยะเปียกแห้งรีไซเคิลทำหมดทุกอย่างด้วยความตั้งใจทั้งเด็กเล็กเด็กโตก็ต้องทำเหมือนกันหมดเมื่อรู้จักทำความสะอาดห้องเรียนแล้วก็แน่นอนครับเด็กๆทุกคนก็จะรู้จักทำความสะอาดบ้านเหมือนกันและในวันนี้ที่เราไปถ่ายทำก็ตรงกับวันที่ต้องทำความสะอาดใหญ่ทั้งโรงเรียนเดือนละ1ครั้งดูสิครับว่าช่วยกันน่าดูญี่ปุ่นครับถึงได้สะอาดไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนถนนหนทางเพราะถูกปลูกฝังเรื่องความสะอาดและความเป็นระเบียบเป็นเรื่องใหญ่อีกทั้งเรื่องการทำตามกฎฉะนั้นนิสัยเหล่านี้จะติดตัวเด็กๆไปจนเติบใหญ่และอยู่ในสายเลือดของคนญี่ปุ่น
ก่อนกลับบ้านที่โรงเรียนญี่ปุ่นเขาจะมีการประชุมกัน เขาประชุมกันเพื่ออะไรดูให้รู้แล้วลองเอาไปใช้ได้นะครับ
เราใช้เวลาทั้งวันอยู่กับนักเรียนญี่ปุ่นและนี่คือกิจกรรมสุดท้ายของวันแล้วล่ะครับทุกวันก่อนกลับบ้านเด็กๆจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของวันนี้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างสิ่งดีๆที่เพื่อนทำให้ก็จะได้รับคำชมเชยสิ่งที่พลาดผิดไปก็จะเก็บไปแก้ไขลองคิดดูนะครับว่าตอนเราโตเป็นผู้ใหญ่แต่ละวันถ้าเราเคยทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อสร้างกำลังใจและแก้ไขข้อผิดพลาดของเราหรือเปล่าน่าคิดนะครับ หลังจากที่เด็กๆประชุมและพูดกันเสร็จแล้ว ครูจะช่วยสรุปอีกครั้งว่าให้เด็กทุกคนนั้นทำดีทุกวันเป็นการจบวันที่สวยงามจริงๆ
これからお昼の放送を始めます。まず給食委員からの献立のお知らせです。
ท้ายสุดก่อนเดินทางกลับบ้าน
今日の給食に使われた材料を
ก็จะมีเสียงตามสายจากรุ่นพี่ที่ได้รับหน้าที่เป็นดีเจ
3 つの色の仲間に分けてみましょう。
จะกล่าวคำล่ำลาในวันนี้
赤は血の色、血や肉、
และย้ำเตือนเรื่องของพรุ่งนี้
骨を作る働きをする石鹸や。
ว่าอย่าลืมทำตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ อย่าลืมของ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเอง และขอให้ทุกคนเรียนอย่างมีความสุข เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วพบกันใหม่ในวันต่อไป วันนี้เราได้ดู1วันในโรงเรียนญี่ปุ่นที่มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร สุดแต่คุณผู้ชมจะนำไปปรับใช้กับบุตรหลานของท่านเอง โรงเรียนเป็นแค่เครื่องมือที่จะช่วยทำให้เด็กได้รู้จักกฎระเบียบวินัย และให้การศึกษาพร้อมความรู้ แต่พ่อแม่และครอบครัวคือหัวใจสำคัญที่จะบ่มอบรมจิตใจ ให้เด็กมีอนาคตที่ดีต่อไป ตามที่ทุกคนและประเทศชาติคาดหวังไว้ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ช่วยกันทำให้เด็กได้รับสิ่งที่ดี ปลูกฝังในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ และนี่คือจุดมุ่งหวังของรายการที่จะนำเรื่องดีๆ มาให้ดูให้เห็นเป็นความรู้ มาให้ดูให้รู้เป็นไอเดีย ดูให้รู้ ดูให้รู้ครับ